ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN network วันนี้ไปที่จังหวัดเชียงราย ตำรวจหลายหน่วยประสานจับผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่าลำพูน ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการกลางพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บัญชาการตำรวจทางหลวง กำลังพลตำรวจคปมร่วมกับพลตำรวจตรีชินวิทย์วิชัยธนวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงห้าโดยพันตำรวจโทดรเจตจึงประเสริฐสารวัตรสืบสวนตำรวจทางหลวงห้าพันตำรวจตรีสำราญปัญญาสงฆ์สารวัตรกองกำกับการสี่บกปคมเจ้าหน้าที่ตำรวจปทสเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สวยกำลังพลทหารชุดปฏิบัติการพิเศษชปข่าวร่วมจับกลุ่มนายชัยชนะเดชธนกรเพชรพันธ์อายุ สี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่พริกอำเภอแม่สวยเชียงรายในขณะนอนพักอยู่ที่บ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งเป็นการจับกุมตามหมายจับคดีค้างเก่าศาลจังหวัดลำพูนในคดีฉ้อโกงสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลายพื้นที่และเจ้าหน้าที่ได้ยึดอาวุธปืนเป็นเป็นอาวุธปืนยาวสามกระบอกคือปืนลูกซองยาวเดี่ยวหนึ่งกระบอกปืนลูกซองยาวห้านัดหนึ่งกระบอกปืนยาวชนิดลูกกดพร้อมติดลำกล้องเล็งหนึ่งกระบอกอาวุธปืนพกสั้นสิบเอ็ดมิลลิเมตรหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนชนิดต่างๆอีกจำนวนหนึ่งในเบื้องต้นการตรวจสอบพบว่าเป็นอาวุธปืนที่ไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยผู้ต้องหามีพฤติกรรมขับรถเก๋งยี่ห้อหรู Mercedes-Benz ขับประกบรถเป้าหมายเบียดให้ถูกเฉี่ยวชนหลังจากนั้นก็จะจอดรถเจรจาข่มขู่คู่กรณีเพื่อเรียกค่าเสียหายเป็นเงินระหว่าง สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทในพื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนต่อมาเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าเป็นนายชัยชนะเดชผู้ต้องหาซึ่งผู้ต้องหาได้รับการสารภาพว่ากระทำเพียงครั้งเดียวและทำกับคนเดียวไม่มีใครร่วมขบวนการแต่ทางเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนซึ่งจะได้ติดตามตัวมาทำการสอบสวนต่อไปและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลี้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เนี่ย
ที่เชียงราย
ไม่สวยเนี่ยครับไหน
ไม่สวยนะ เราประสานดูดิเพราะว่าเจ้าที่เขาไปนู่นหมดเลย
อืมส่งให้แฟนนะ
เดี๋ยวพี่คลิปข่าวคลิปข่าวที่ส่งให้รายละเอียดจะได้จะได้มีรายละเอียด
ต้องลงกันปากกา
เดี๋ยวพี่ขอ
พวกนั้นเราเซ็นเซ็นเลยเต็มที่ แล้วพวกสพนี้ทั้งสองคน แล้วเมื่อกี้แฟนมากับลูกสาว เก็บใส่แม็กไว้เก็บไป เดี๋ยวไว้สักอันพอ เออเอาวางละกระเป๋าวางนั่นแหละ อ่ะปทสเชิญครับถ่ายรูป ยอมรับจริงๆ
ไม่มีไม่เกี่ยว
อันนี้ได้โทรติดต่อเนาะ
อืม
เก็บใส่แม็กไปเก็บไป เดี๋ยวนี้ก็ทำมีพอ เออเอาวางนะกระเป๋าวางนั่นแหละ อ่ะปทสเชิญครับถ่ายรูป ยอมรับจริงๆ
ไม่มีไม่เกี่ยว
อันนี้เดี๋ยวโทรติดต่อเนาะ
อืม
รายงานโดยศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ข่าวโดยจ่าเซฟ บก.พิทักษ์สิริวงศ์